มาแล้ว โห เกลียดด่านนี้ว่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
โอ้โหเกลียด
ใช่ไหมผมจะมุ่งหน้าไปซีกันใช่ไหมพี่ม่อน ฮะ บูมมันเกินไปว่ะ บนากูน้อยมาก <laughs> ใครเฮ้ยเฮ้ยบูมเอาบูมอยู่นี่เหรอบูมกูอ่ะ
ตายตายยังไงมันก็ตาย
อ่ะ มันติดพิษตายเหรอ
โดนพิษกูตาย
เฮ้ยเอาว่ะเยอะว่ะตรงเนี้ยอย่าจะไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหนจะไปไหนมาเด้มาเด้ เออเออเป็นไง เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่เออะมาแล้วมาแล้ว ไม่มีทาง เออเออเออมาดิ มาดิ มาดิ เออเออมาดิ มามานาหมดมานามานาหมดลืมดูมานาลืมดูมานาตัวเองลืมดูมานาตัวเองลืมดูมานาตัวเอง โอ้โอ้ล้มอีกหรือไม่ ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะตาย
โอ้โห
กูตาย
หันไปไม่ช่วยกันเลย
โอ้โหมันเปิดอันตีแล้วเหรอน่ะ
เอากูไง นี่ไงเอากูจนได้
เฮ้ยอย่า นี่เป็นไง
ชุบด้วย
ได้เลยเดี๋ยวชุบให้ ฟุ่ม
แค้นเหี้ยผม
กูควรช่วยใครก่อนดีไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้นี่ก่อน
เอาเอามันก่อนเอามันก่อน
เอ
มาช่วยแล้วเพื่อน
อคีบคีบมันยุ่งอ่ะคีบ
ตีนกูเมื่อกี้
มานาหมดอีกแล้วกู ไม่เออไอ้นี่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 
ตีน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เอ
เอ้าไอ้เหี้ยโดน
อ เฮ้ยเฮ้ย
มันกระโดดลงมา
เฮ้ยมันจะหนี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  มัน คือ
ตาย
ตายเหอะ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 
ตายเถอะ ตายเถอะ เอ้ยไอ้เหี้ย
สวยดี บูมบูมอย่าพึ่งบูมอย่าพึ่ง มานานแล้วหมด เราขอโทษมานานแล้วหมดเราขอโทษเพื่อน โอ้โห มันมันมันระยำตุมบอลอย่างงี้วะ มันเยอะมันเยอะแบบมันเยอะเกินไปอ่ะ
โยโยล่อมาดิ
ผมรอดมาแล้ว สวยสวยสวยตายหนึ่ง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 
และ ว่า ตั้งหลายสัตว์
ผมจะไปยึดเอ เฮ้ยมันมี มันจะไฟกับผมวะ เราต้องเปลี่ยนท่าตลอดเวลาอย่า อืมไม่ทันหรอกผมเร็วกว่า เออคือคือสวยสวยลุมมันลุมมันบูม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 โอ้ทำไมมันมีแต่คนมาเอาพวกเรา
มึง
มาไม่เข้าใจ
เมื่อกี้เด็กกูซ่าเลยนะอีดอก
แพลตินัมเหรอฮะ แพลตินัมแซด โอ้โหโอ้โหโอ้ติดติดติดคลิปอะไรคือการติดคลิปแล้วมานาหมดเออไม่รอดแล้ว ใครไฟกันอยู่น่ะ บูมอ่อนดิ
โอ้โหแม่งหนีเลย
เออสวย อุ้ย อุ้ยเกินว่ะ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 จริงเกิน
โอ้โหกระโดดลงมา
เกินเกินเออเกินเกินเกิน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้ใครโดนลุมวะน่ะ
โอ้โห กูกู
โอ้ยพี่ม่อนเอาว่ะพี่ม่อนสามรุมหนึ่งก็เอาอยู่
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ต้องอยู่สิต้องอยู่ ไปยึด point แล้วกัน
ไหนก่อนเหรอขึ้นมา
ผมแอบยึด point อ่ะผมแอบปล่อย point ทุกคนคิดว่าไง
สวยสวยสวย อ่าสามพอยต์ของเราอ่ะ
อย่า
สี่บวกสี่อ่ะ
เฮ้ยตายโดนด้วยว่ะ เป็นเป็นไปได้ยังไงเนี่ย สวยดิสวยดิสวยดิอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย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  เกินอ่ะมันเกิน
จะพบได้ที่
โอ้ทำไมคลิปอะไรมันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย อุ้ย
รู้จัก
เอ้ยไม่ยุ่งดีกว่ามันเปิดอันติละมันเปิดอันติละไม่ยุ่งดีกว่า ไม่ยุ่ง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 เฮ้ยทุกคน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 
เฮ้อ
ทุกคน
รออยู่รออยู่
มันมาแล้วไม่ต้องรอแล้วเพื่อนเออบุ๊บสวยเฮ้ยบุ๊บสวยบุ๊บสวย
ไอ้ควายรอบนั้นมัน
โอ้ท่าคนลาเป็นคิวโอ้
กูจำได้
เฮ้ยมันมีคนนึงมามันมีคนนึงมา เย้ย โอ้ยมาดิมาดิมาดิก็ต้องเจ็บกันไปข้างใช่ไหมล่ะต้องเจ็บกันไปข้างอ่ะ
มึงจะทำอะไรอะ
เออ สวยสวยฝากฝากที่มันมันเปิดอันตีละมันเปิดอันตีละ เฮ้ยเอาวะไม่ไม่รู้จะช่วยเพื่อนยังไงดีวะเนี่ย อ้าวมัน เฮ้ยผมชุบได้พี่ม่อน
เฮ้ยโดนลุมเอ้า
มาหน่อย
เชื่อใจผมเชื่อใจผม
แล้วตอนแรกเอาพี่มอนไม่ใช่เหรอ
เชื่อใจผม
ชื่นใจแล้ว
ไม่ได้แล้วพี่ผมคงไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่เป็นไรกูเปิดเอง
บูมเราทำได้บูมกูชุบมึงได้บูม
เราจะเบรกเราเราจะเบรกของเราสู้
เชื่อใจ จงเชื่อใจกู
ไปเลยไป
เฮ้ย เอ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเอาแล้วว่ะมันมันเรียกพวกมันมาแล้วว่ะ
โดนเบรกกิ้ง
สวยสวยสวย
สวยมันเบรกกิ้งแล้ว
โคตรสวยเลยนะตายตรงเบรก
มันเบรกกิ้งแล้วมันเบรกกิ้งแล้ว
ดี
เฮ้ย
โอ้โหแต่แค่เนี้ยเกินกว่า
อือหือ โอ้โหสองตัว
มาแล้วมาแล้วกูมาช่วยแล้ว
ให้ตายเถอะ
อ้าว
ไอ้บอล
<laughs>
อย่า เออ มาดิ
เฮ้ยมีธนูอยู่มีธนู
มาดิ มาดิมาดิ เจ็บอยู่จังหวะนี้ต้องต้องเจ็บอยู่ต้องเจ็บอยู่จังหวะนี้ต้องเจ็บอยู่ เฮ้ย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 
เอาดิกูได้โล่อะเอาดิกูให้โล่เพื่อนๆ
เออ
เอาดิเอา
นี่ มาดิได้ใช้ท่าแล้วในที่สุด เป็นไง <laughs>